เนี่ยอาซอร้องเพลงกันอะใช่เลย
อ่านิดหน่อยหน่อย
แล้วทำไมเขาไม่ใส่หูฟังอะ
ก็มันไม่มีเสียงใช่ไหม
พี่เข้าไปดูได้ไหมไม่ได้ฮะ
ได้เดี๋ยวแชร์เป็นอันนี้ไปให้ ว้าวสุดยอด
เขางานดีว่ะ
เขาเก่งเขาเป็น production พี่เชนคือที่สุดของโลกแล้ว
เออ ภาพก็สวย
ก็เลยไปถ่ายที่ห้องเขาดีกว่า
อืม
เหมือนใช้ฟิล์มเลยแนะนำดูดิ
ใช่ใช่ซินบอกเขาอยากได้พิมพ์
เร็ว
อยู่ด้วยกันออก
นี่ได้สปอนเซอร์
ใช่
คือ
ระดับโปร
อ่า
อุ้ยรักเลยพี่เชน
ลองลอง
โอ้โห โคตรดี
ผู้หญิงออกเยอะจังวะ
นั่นแหละดิ
มีพี่อ้อด้วย
อืม request ซีนไปได้ด้วย request ได้ด้วยอ่ะ
มีมีทำเป็นภาพแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะใส่เอฟเฟกต์ฟิล์มเก่า
น่ารักมากพี่เชน love love you พี่เชน ไปแล้วสวยอ่ะ ย้อนคืนกลับมาอีกครั้ง แค่เพียงตัวเรา Perfect กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
น่ารัก
ลอยหน้าลอยตามาก
แค่เพียงตัวเรา
จริงๆเนื้อหามันเศร้า
ใช่
แต่ว่าไม่แบบไม่เศร้า
คือถ้าเป็น
คล้ายๆเพลงสายลมไป
ร้องเศร้าก็เศร้าเลย
อื้อหือ
โอ้เก็บลายโซโล่ด้วย
เนียนกริบเลยพี่เดเนียนกริบ หากวันนั้นฉันไม่บอกคงเป็นไปไม่ได้
อืม
หายไปไม่มีเธอ ที่ย้อนคืนกลับมา รัก เรื่องเรา หากว่าเราไม่เคยเจอ แต่ฉันจะทำให้เธอ จากนี้ไป เธออีกแล้ว และตัวฉันจะทำยังไง ต่อจากนี้ไป
ไม่แก้
ได้เจอเธออีก
ซาวแล้ว ได้ จริงต้องแก้แล้ว มีซาวด้วยเหรอ
อุ้ยทำสุดยอดเลยอ่ะ
นี่พอมีภาพมันช่วย ทุกอย่างมันกลืน ดีว่ะ โคตรดี
เขาทำเองนะเนี่ย ภาพหัวเขาหมดเขาเลยทำเองเลย เขารู้ด้วยว่าเราเป็นจอมกวนอ่ะ
วิดีโอบาย ได้เครดิต
นี่ นี่
ที่สนใจทำ
แก้เลยเลยอ่ะพี่น้องสุดยอด
คลาสสิกพอแล้ว อันนี้คนอื่นดูไม่ได้ใช่ไหมล็อกไว้
ใช่ล็อกไว้